ลูกผักกุ่มค่ะทุกคน ออก เนี่ยลูกเขาเหมือนจานบินไหม ออกเป็นพวงค่ะ ดอกเป็นพวง ลูกก็เป็นพวงค่ะ เป็นแบบนี้เลย ผักกุ่มโพเพล่า <laughs> ที่นำเสนอนี่ก็คือ เอาไปผัดแทนถั่วลันเตาค่ะทุกคน อร่อย เก็บลูกกับผักกุ่มไปผัดแทนถั่วลันเตา เดี๋ยวจะเด็ดให้ดู เนี่ยค่ะ ถ้าลูกหยิก เล็บหยิกเข้าไปได้เนี่ย ก็คือ กินได้ กำลังอร่อย ขมนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ มันๆ อร่อยค่ะ กำลังดี เป็นผักกุ่มปลายแหลม สังเกตที่ใบ กำลังผัดอร่อย ผัดแทนถั่วลันเตาอร่อย กุ่มปลายแหลมค่ะทุกคน อย่าลืมไปเก็บนะ ดอกกลายเป็นผลแล้วค่ะ ผลอ่อนผักกุ่มค่ะ กินได้ค่ะทุกคน นั่นแหละ เขียวเต็มต้นแล้ว ไวมากต้นพืช วันเวลาไม่เคยคอยใครค่ะ เก็บลูกผักกุ่มกันค่ะ กินได้ค่ะ